มื้อนี้ก็พามาชมวิถีชาวสวนนะคะชาวสวนชาวนานะคะเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะ เพื่อใครจะเอาไปเป็นไอเดียนะคะ ถ้าชอบคลิปป้อมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ดอกกระเจี๊ยบนะคะ ที่ปลูกไว้ ดอกกระเจี๊ยบใส่เวลาปลูกโดนอีหลีค่ะพี่น้อง นานมากหกเจ็ดเดือนนะคะ ยังไม่ได้เก็บเลย กระเจี๊ยบแดงเป็นยาเลยค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ เยอะเลย ข้างยุ้งข้าว เดี๋ยวจะพาไปชมคลองไส้ไก่อีกคลองหนึ่งค่ะ ใกล้ตอนนี้ขุดสองคลองแล้วนะคะปอมมาอยู่บ้านหาเดือนขุดคลองไส้ไก่สองคลองแล้ว อันนี้โครงการต่อไปค่ะมองหกหกอย่างนี้แหละค่ะ จะทำคลองไส้ไก่ยาวไปนู่นนะคะ ประมาณสิบสิบกว่าเมตรเนี่ยค่ะ จากกอไผ่เนี่ยค่ะยาวไปหมุนฝากติดตามนะคะ อันนี้คือคลองแรกของเฮาคลองแรกจะประสบความสำเร็จนะคะคลองแรก นี่หอยเชอรี่นะคะ มีหอยเชอรี่ มีปลาดุกอยู่ในนี่ อันนี้ให้อาหารเพิ่นไปแล้วเมื่อเช้านี้ แล้วก็เขากำลังเกี่ยวค่ะพี่น้อง ยังบ่แก่จัดปันไดเกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เดี๋ยวจะโชว์ปลาดุกหน่อยนึงบ่ฮู้จะมากินอาหารบ่
คลองนี้ก็มีความยาว สิบเอ็ด เมตรนะคะ ลึก เจ็ดสิบ เซน แล้วก็กว้าง หนึ่งจุดสี่ นะคะ ปล่อยปลาดุกไว้ สองร้อย ตัวค่ะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีกระชังปลาดุกนะคะ แบ่งออกมาจากคลองไส้ไก่อีก สามร้อย โตนะคะ มาไว้ในกระชังในคลองหน้าบ้านนะคะ กระชังก็มีความยาว สาม เมตรคูณ สาม เมตรนะคะ รองด้วยผ้ายางเป็นกระชังบกนะคะ จะอยู่บนบกก็ได้ จะอยู่ในน้ำก็ได้ ใส่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้นะคะ ซื้อมาในราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ ตัวเนี้ยกระชังเย็บสำเร็จแล้วนะคะ ในนี้ก็จะเลี้ยงเป็ดน้ำนะคะ ในคลองนี่ก็จะมีพวกปลาตะเพียน ปลานิล ปลาหมอเกษตรนะคะ ปลาดุก ปลาช่อนนะคะ ในนี้ค่ะ คลองหน้าบ้านนี่ก็ป้อมขุดไว้ประมาณ สิบห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ ก็จะลึกประมาณตอนแรกที่ขุดก็ประมาณเกือบสามเมตรนะคะ สุดคอแมคโครนะคะ ขุดไว้ทั้งหมด สี่ช่องร่องนะคะ สี่คลองค่ะ ช่วงตอนนี้ก็ตื้นขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ
ตอนเช้าให้อาหารไปรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้อยากมาโชว์พี่น้องซื้อสามร้อยตัวอยู่ในนี้ค่ะ เป็ด นี่ค่ะ บรรยากาศรอบบ้านเฮา บ้านสวนคาริมคลองค่ะ เตยหอมนะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงหิมพานต์ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกคลองหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะคลองไส้ไก่ นี่กับประตูรั้วอัตโนมือนะคะปิดไว้เพราะว่าเป็ดจะออก อืม ไม้ไผ่เฮาหลายเฮาก็ใส่ไม้ไผ่ให้เป็นประโยชน์ค่ะสวยงามเป็นธรรมชาติดีนำมะขามเทศ อีกคลองหนึ่งเขาจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เมื่อนี้สิพาทั่ว พาทัวร์บ้านสวน พาทัวร์บ้านสวนเฮือนฮักแฮงค่ะ เพื่อไผสิเอาไปเป็นไอเดียนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะอันนี้ก็บ่อบัวค่ะ บ่อบัวหน้าบ้านบัวแดง อืม สวยงามไหมคะพี่น้อง มานั่งตกปลาตรงนี้ได้มานั่งชมวิวตรงนี้ได้ค่ะ บ่อบัวแดง ไปใช้กับมีแต่หมองนาง นี่ค่ะตะไคร้ปลูกไว้กำลังปลูกนะคะเพิ่งปลูก อันนี้ผักกาดหินปลูกไว้แล้วงัวมาเหยียบพี่น้อง งัวมาเหยียบเบิดเลย นี่ตะไคร้กำลังปลูกนะคะ มะพร้าวน้ำหอม ฝากติดตาม รับชมนะคะ มะละกอ อันนี้ก็คลองอีกคลองหนึ่งของเรา คลองคลองนี่เลี้ยงปลาธรรมชาตินะคะ ปลาหมอ ปลาหมอนา ปลาหมอนาปลาช่อนนา จับมาได้ก็เอามาขังไว้นี่คือบ่ออนุบาลนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมบักทั่วดิน บักทั่วดินบักทั่วลิสงนะคะพี่น้องปลูกไว้กำลังขึ้น บ่อนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำ แกปี้ไปไหน กลับมาเลย นี่ไอเดีย ที่นั่งบรรเจิดไหมคะ อันนี้ถั่วและญี่ปุ่นสงสัยจะบ่เกิด เม็ดมันเก่า อันนี้ถั่วลิสง สามสี่วันขึ้นมาแล้ว ฝากติดตามนะคะบ่รู้มันจะเป็นหัวบ่ นี่ค่ะ แต่ละมือแต่ละเดย์กะอยู่จังสี่ล่ะพี่น้อง มะยม มะยมต้นนี้เป็นอยู่เบิดปีค่ะ เป็นทวายเป็นอยู่เบิดปีมะยมต้นนี้ เขียวเสวยน้ำดอกไม้มีหมด ปรับปรุง เขาเรียกอะไรนะ วางแผนไว้สิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบห้าสิบหกปีที่จะกลับมาอยู่บ้านนะคะ พอกลับมาต้นไม้ก็ใหญ่พอดีค่ะ อันนี้พาชมนะคะ เพื่อไผเอาไปเป็นไอเดียค่ะ
อันนี้ก็ กำลังจะเฮ็ดแปลงปลูกผักนะคะ อีกได้ประมาณสองแปลงนะคะ ก็ยังบ่รู้จะเอาผักหยังลงค่ะ ช่วงนี้ก็ลมหนาว แล้วก็ ช่วงนี้ปลูกผักหยังก็งามนะคะ ป้อมก็ จะลองปลูกหลายหลายผักอยู่ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปป้อมก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลก์กดแชร์ได้นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ถ้าชอบคลิปป้อมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ